สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันในค่ำคืนวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ สิบสี่ กันยายน จริงๆก็มีฟุตบอลเตะกันมากมายเลย นะครับในสัปดาห์นี้แล้วก็วันนี้ด้วย แต่ว่าวันนี้จะขอพูดถึงคู่เดียวละกันนะครับ เป็นศึกใหญ่ ศึกผ่าเมืองแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างแมนซิตี้กับแมนยูที่ เอติฮัดสเตเดียมนะครับ ไปดูสถานการณ์หน่อยครับ ปัจจุบันนี้แมนซิตี้อยู่อันดับ สิบหก นะครับ สาม แต้มจาก สาม เกม ส่วนแมนยูมี สี่ แต้มจาก สาม เกมนะครับ แมนซิตี้เริ่มต้นได้ดีนะครับ ด้วยการเอาชนะวูลแฮมป์ตันมา สี่ศูนย์ ไปเยือน ก็ทุกอย่างเหมือนจะไปได้สวยเลยในช่วงต้นฤดูกาลแบบนี้ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยสองเกมหลังสุด แพ้หมดเลยนะครับ แพ้สเปอร์คาบ้าน วันนั้นจุดบอดอยู่ที่เจมส์แทฟฟอร์ดนะครับมีส่วนกับการทำเสียสองประตู แล้วก็ทำให้ซิตี้ อ่าเป็นจุดที่ทำให้เขาต้องการซื้อประตูคนใหม่ แล้วก็เนี่ยแหละ สุดท้ายก็ได้ของดีมาจากเปเชคือดอนนารุมม่านะครับ ส่วนเกมล่าสุดนะครับ ที่เจอกับไบรตันก็นำก่อน สุดท้ายก็แพ้ไปอีก หนึ่งประตูต่อสองนะครับ ผมก็ถือว่ามีปัญหาอยู่บ้างนะครับ ในเรื่องของเกมรับแล้วก็การป้องกัน ของ อ่าทีมคู่แข่งนะครับ ส่วนทางฝั่งของแมนยูนะครับฤดูกาลเตะมาสี่เกม หนึ่งเกมเป็นการแพ้กับกิสบี้ทาวน์จากลีกทูแล้วก็ตกรอบฟุตบอล ลีกคัพไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอีกสามเกมครับ เกมแรก แพ้อาร์เซนอลคาบ้าน เกมที่สองเสมอฟูแล่ม เกมล่าสุดเจอกับเบอร์ลี่เนี่ยก็เกือบตายเหมือนกันนะโอ้โหเป็นเกมที่ต้องบอกว่า เกือบทำแต้มหล่น แต่ว่าโชคดีที่สุดท้ายมาได้ประตูชัยในช่วงทดเจ็บจากจุดโทษของบรูโน่นะครับ ก็ทำให้ แมนยูเก็บสามแต้มแรกได้ก่อนจบเบรกทีมชาตินะครับ ก็จะบอกว่าเกมนี้ครับ จริงๆภาพรวมซิตี้เหนือกว่านะในเรื่องของ การเล่นในที่สนามของตัวเองที่เอติฮัดนะแล้วก็ผลงานของตัวผู้เล่นแต่ละคนเนี่ย ดูดีกว่าชื่อชั้นแต่ละตำแหน่งดูดีกว่าตั้งแต่ประตูอย่างกองหน้าเลย คือวันนี้ตั้งการคาดการณ์เนี่ย ประตูก็น่าจะเป็นการประเดิมเลยนะของ ดอนนารุมม่าครับได้ฟอร์สองเกมแรกส่วนกองหลังก็ตามการคาดการณ์ครับก็ถือว่าฟูลเหมือนกันนะเป็นตัวที่หวังผลได้หมดเลยทั้งเอ็ดนูลี่ดีอาร์สจอห์นสโตน แล้วก็นูเนสนะครับส่วนแดนกลางก็มีโรดี้ทิจานี่ไลเดอร์สแบร์นาโดซินวาส่วนแนวรุกก็จะมีหลักๆคือฮาร์แลกับโดกูนะครับ ตัวที่เจ็บอยู่เนี่ยมีหลักๆคือแชกีกับมามุสที่บาดเจ็บมานะครับส่วน แมนยูเนี่ย เสียโอราน่าไปแล้วนะครับแต่ว่าเกมนี้อาโมริมยังยืนยันว่าจะใช้บายินดีเป็นการ เจอกับแมนซิตี้เนี่ยเป็นประตูตัวจริงนะครับ ส่วนตัวหลักๆอื่นๆครับก็จะมีลุคชอ เดลิกโยโรเฝ้าเป็นหลังสามนะครับส่วนวิงแบ็กก็จะมีดอกูกับเบียโร แดนกลางคาดว่าจะมีบูโน่กับกาซิมิโร่นะครับส่วนแนวรุกเนี่ยวันนี้คาดว่าจะเป็นอาเซสโก้ครับได้ออกสตาร์เป็นตัวจริง เล่นร่วมกับเอ็มเบโมส่วนคนหนึ่งเนี่ย อาจจะเป็นเมสันเมาส์ก็ได้ในตำแหน่งสามแนวรุกในวันนี้นะครับผมมองว่าเกมนี้แหละ ซิตี้ภาษีดีกว่าจริงครับแต่ว่าที่ผ่านมา อ่าดีกรีอาจจะดีกว่าในช่วงก่อนเกมแต่พักหลังก็ ไม่ชนะแมนยูเลยนะครับสามเกมหลังสุดที่เจอกับแมนยูนะ แพ้ สองเสมอหนึ่งนะครับ อ่า คอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อปีก่อนนู้นเสมอหนึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เกมลีกในบ้านนะล่าสุด แพ้แมนยู หนึ่งสอง ที่นี่แล้วก็อ่า เอฟ เอ ครับเมื่อปีที่แล้วก็แพ้แมนยูเหมือนกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าเกมนี้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าหมายมั่นปั้นมือมากว่า ต้องเอาคืนให้ได้นะครับผมว่าเกมนี้ สูสีนะในเรื่องของความเป็นไปได้แต่ว่าจริงๆถ้าเกิดดูจากภาพรวมผมว่าซิตี้ดีกว่านะครับฮาแลนด์ยิงประตูมันก็จะกระจายเลยนะในช่วงเบรกทีมชาติแล้วก็น่าจะได้ความมั่นใจกลับมาไม่น้อยแล้วก็บวกกับการที่ตัวผู้เล่น ตัวหลักๆอยู่กันครบมากกว่าแมนยูนะครับแมนยูมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะหลายๆสิ่งยังไม่ลงตัวเพราะว่าเกมนี้ ผมยังมองว่าซิตี้เอาคืนได้นะครับแล้วก็น่าจะได้สามแต้มสำคัญ ส่วนสกอร์ผมคิดว่าถ้าเกิดประตูแรกมาเร็วหรือว่าทำให้แนวรับของ แมนยูฝ่อได้เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะ โดนยิงยับได้เหมือนกันถ้าเกิดฮาแลนด์วันนี้เข้าฝักนะยิงแบบยิงเป็นเข้าเป็นเข้าผมมองว่าเกมนี้ซิตี้ก็น่าจะยิงได้ถึง สองสาม ลูกมีโอกาสเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ